หัวใจที่ยังเต้นแรงในวัยเลขเจ็ด ยินดีต้อนรับกลับมาครับ กับตอนที่ 3 ของ ใจไม่แก่ แม้อายุเกินเลข 6 วันนี้เราจะคุยเรื่อง หัวใจที่ยังเต้นแรง แม้อายุเลข 7 หรือมากกว่า หลายคนคิดว่าหมดไฟไปแล้ว แต่จริง ๆ แล้ว ความรักและความสุขยังอยู่ แค่รอให้เราเปิดใจ อายุเยอะไม่ได้แปลว่าความรักต้องหมดไป หัวใจยังตอบสนองต่อความรัก ความสุขและความตื่นเต้นได้เสมอ ตัวอย่างคุณตาอายุ 75 ยังจีบคุณยายทุกวัน บางครั้งส่งข้อความหวานๆหรือซื้อดอกไม้เล็กๆ หัวใจเต้นแรงไม่ใช่เรื่องของร่างกายอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ความตั้งใจที่จะรักและเห็นคุณค่าในกันและกัน เคล็ดลับให้หัวใจเต้นแรง 1. อย่าหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ งานอดิเรกใหม่ๆ การอ่านหนังสือหรือเรียนคอร์สสั้นๆ ความตื่นเต้นจากสิ่งใหม่ ช่วยให้หัวใจยังเต้นแรง 2. สร้างโมเมนต์สนุกๆร่วมกัน ทริปสั้นๆ การทำอาหาร หรือการออกไปชมวิว กิจกรรมเหล่านี้ช่วยสร้างความทรงจำและความสุขร่วม 3. ให้ความสำคัญกับการสื่อสารทางใจ บอกว่ารัก ขอบคุณ หรือชื่นชมกันทุกวัน แม้สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็ทำให้หัวใจเต้นแรงได้เหมือนกัน 4. ใช้สัมผัสทางกายเพื่อเชื่อมต่อ กอด จับมือ ลูบหลัง มันช่วยกระตุ้นฮอร์โมนความสุข และทำให้รู้สึกใกล้ชิดกับคู่ของเรามากขึ้น มีคุณยายอายุ 78 เล่าให้ฟังว่า ทุกครั้งที่คุณตากอดฉัน ฉันยังรู้สึกหัวใจเต้นแรงเหมือนตอนอายุ 20 นี่แหละครับ อายุไม่สำคัญ หัวใจสำคัญกว่า ถ้าเราเปิดใจทุกวันยัง Samart เป็นวันพิเศษได้เสมอ สาระสำคัญของหัวใจวัยเก๋า เปิดใจให้ความรักและความสุข สร้างโมเมนต์ใหม่ๆ ร่วมกัน ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและสัมผัส อย่าลืมหัวเราะ ยิ้ม และสนุกกับชีวิตทุกวัน เพราะหัวใจที่ยังเต้นแรงทำให้ชีวิตสดใส แม้อายุจะเลข 7 หรือมากกว่า ถึงอายุจะเลข 7 ความรักก็ยังแซบได้ หัวใจยังเต้นแรงได้ และชีวิตยังเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขทุกวัน เพียงแค่เราไม่หยุดรักและใส่ใจกัน